สำหรับ อี พี นี้นะคะ จะเป็นการบันทึกใบกำกับภาษีขายสดค่ะ ให้เราคลิกที่สามขีดมุมซ้ายบน หัวข้อขาย เสร็จแล้วให้เราเลือกที่ใบกำกับภาษีขายสดค่ะ พอแสดงหน้านี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่เครื่องหมายบวกค่ะ เสร็จแล้วให้เราตรวจสอบวันที่ว่าถูกต้องไหม ตรวจสอบแวตว่าถูกต้องไหมนะคะ เสร็จแล้วให้เราดูบรรทัดใบเสนอราคาค่ะ ให้คลิกไปที่ท้ายบรรทัดได้เลย ก็จะแสดงใบเสนอราคาที่เราเคยเสนอไปนะคะ ให้คลิกได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นข้อมูลทั้งหมดนะคะ ที่เราเคยเสนอราคาไปนะคะ ถ้าหากข้อมูลถูกต้องแล้วให้ดูบรรทัดถัดมาได้เลยค่ะ ในการชำระเงินในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีเงินสดเครดิตและการโอนเหมือนเดิมนะคะ และครั้งนี้เราก็จะยังคงเลือกเงินสดค่ะ ให้ใส่ตามจำนวนเงินที่เราได้รับได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้ดูบรรทัดข้างล่างนะคะ รายการเงินมัดจำ ถ้าเรามีรายการเงินมัดจำนะคะ ให้คลิกที่ลูกศรทิ่มลงได้เลยค่ะ มันจะขึ้นรายการเงินมัดจำมา แต่ในครั้งนี้เราไม่ได้รับเงินมัดจำนะคะ เมื่อเลื่อนขึ้นมาแล้วตรวจสอบสินค้า ว่าครบตามจำนวนแล้วนะคะ ให้เราติ๊กที่เครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการบันทึกใบกำกับภาษีขายสดค่ะ